สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Games ครับ กับเกม Roblox ครับ กับตัวเกม Elemental Dungeons นะครับ ก่อนนี้เราก็จะมาทำการ awake สายฟ้ากันนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับก็ ตอนนี้สายฟ้าผมนะครับ ก็มี mark อยู่ที่ 185 นะครับ ยังไม่เต็มนะครับ แต่เขาบอกว่า awake แล้วมันจะแรงนะครับ skill มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ รูปแบบที่1นะครับ ก็จะเปลี่ยนไป รูปแบบที่2ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้า awake แล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ มาทำอันนี้ต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวทำจะยาวนะครับ ก็เลยตัดเป็น2ช่วงนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเราลงแล้วนะครับ เราก็จะได้ Raidium เพิ่มด้วยนะครับ แต่มันต้องใช้ Raidium ในการ awake อยู่ดีนะครับมี 50,000 ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ สิ่งแรกก็เราก็ต้องกิน ถ้าเกิดเราจะ awake ผลอะไรนะครับ เราต้องถือผลนั้นต้องกินผลนั้นไว้นะครับ ถ้าเอาผลอื่นไปนะครับ มัน awake ไม่ได้นะครับ เราเอาผลซิทิเนะไป แต่ไปทำ awake สายฟ้าไม่ได้นะครับ เราต้องถือผลนั้นด้วยครับ โดยการให้เพื่อนมาช่วยก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เคยเปิดประตูได้แล้วนะครับ ก็สามารถว้าไปจุดนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะไปให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปที่นี่นะครับ จะ awake เราจะ awake สายฟ้ากันนะครับผม ถามว่ากุญแจมีหรือยังนะครับกุญแจเรามีแล้วนะครับ นี่ครับกุญแจเราซื้อมาแล้วครับ เรา craft ไว้ได้ด้วยนะครับ ความจริง craft นะถูกกว่านะครับ อันนี้กุญแจนางฟ้านี่ครับผม awake ได้3ครั้งครับ1 2 3นะครับ มันต้อง awake 5ครั้งนะครับ เดี๋ยวต้องหากุญแจให้ครบนะครับ อันนี้เราก็จะมา awake ให้ดูก่อนรอบนึงนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ ก็จะต้องมากดรหัสตามเดิมนะครับ0421นะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเข้านะครับ ก็ ย้ำไปเรื่อยๆนะครับ แต่คนที่เข้าแล้วก็ไม่ต้องนะครับ ครับ ส่วนประตูชั้นที่2นะครับ ก็ รหัส1337นะครับ1337นะครับ นี่ครับผม เราอยากเข้านะครับ ก็ มาตรงนี้นะครับการทำ awake ตาสายฟ้านะครับ เรามีกุญแจแล้วนะครับ นี่เรามีกุญแจแล้วก็กดสร้างนะครับเลเวลที่สามารถไปได้คือ140นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ การมาหลายคนอาจจะง่ายกว่านะครับผม แต่นี่มาคนเดียวนะครับ ก็น่าจะได้อยู่มันแค่เลเวล140นะครับ นี่ลองใช้ผลสายฟ้าก่อนนะครับผม นี่ผลสายฟ้านะครับ แล้วก็ skill นะครับเราก็ต้องรี skill ก่อนนะครับ โอ้โหผมก็กด skill ไม่แม่นนะครับ เอาเป็นว่าใช้ดาบคอนดีกว่านะครับ อันนี้ครับ มีดาบคอน awake นะครับก็ง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวหลบ skill นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดมีดาบสายฟ้าก็ตีได้เหมือนกันนะครับมันก็ให้เวลาเราครับนี่ เพราะว่า mark skill ของสายฟ้าเรายังไม่เต็มนะครับมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ แนะนำนะครับควรมาหลายคนนะครับถ้าใครเลือดไม่เยอะอย่างผมนะครับ skill สายฟ้าก็จะได้ตาม ผลสายฟ้าที่ไอ้มอนใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งกดออกนะครับ อย่าเพิ่งกดออกนะครับได้ Raidium มา ทั้งหมด800นะครับอย่าเพิ่งกดออกนะครับเราก็มาขอ awake ก่อนครับถือผลสายฟ้านะครับผม มันต้องการรี skill ตัวนี้ไหมใช้2,000 Raidium นะเราก็ปลุกพลังนะครับผม เราปลุกพลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เท่เลยนะครับ นี่คือ skill ที่เรา awake เมื่อกี้นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ต่อไป R นะครับ R เป็นพุ่งชนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง awake ดูนะครับแต่เท่นะครับ แล้วกดกลับไปนะครับผม ลองใหม่อีกครั้งได้ไหมไม่ได้นะครับเราต้องออกแล้วเข้าใหม่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรา awake อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม เรา awake เสร็จแล้วนะครับมันก็ลงไม่ยากนะครับ ถ้าใครมีของนะครับลงไม่ยากครับแต่ถ้ามีเพื่อนอ่ะง่ายกว่าครับผม ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับคนที่ผ่านประตูเมื่อกี้ไปแล้วนะครับเราก็กดที่องค์ไม่กดมาที่นี่ครับ มาที่นี่ครับปลุกพลังได้เลยนะครับ นี่จะลงรอบ2นะครับเพราะเรามีกุญแจนะครับผมเรามีกุญแจนะครับ มีกุญแจนะครับ กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน นี่ไงครับกุญแจเรามีนะครับผม เราสามารถซื้อกุญแจที่นี่ก็ได้นะครับมันจะแรนดอมนะครับนี่ครับผมซื้อไปแล้วนะครับจากรอบคลิปที่แล้วนะครับเราสามารถรอได้นะครับมันจะรีทุกหลอดนะครับแต่เรามีกุญแจอยู่แล้วนะครับเราคราฟได้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ เรารู้แล้วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบ skill นะครับ ตะกี้ได้ skill R มานะครับผมต่อไปก็จะเป็น skill ต่อไปนะครับเห็นไหมครับการ awake ไม่ยากนะ ขอแค่มีเพื่อน กับมีของนะครับแต่มีเพื่อนไม่ต้องมีของมีของก็ต้องโซโล่นะครับก็เดียวดายไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มากดเริ่มนะครับ มาดู skill ดีครับอันนี้แค่ mark 185นะครับ ก็แรงนะครับผม เนี่ยครับ แรงอยู่นะครับเนี่ยครับแรงอยู่นะครับแค่ mark ยังไม่ตันนะครับถ้าเกิด mark ตันนี่ก็ น่าจะเจ็บง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย แรงอยู่นะครับ พายุนะครับพายุสายฟ้านะครับ โอ้โหใช้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องใช้ดาบคอนผ่านแล้วนะครับเราใช้สายฟ้าผ่านได้เลยครับโอ้โห skill ulti นะครับ นี่ครับ เรามา awake กัน นี่ครับ แรงไหมครับเห็นไหมครับแรงนะครับผม นี่ครับผม โอ้โห awake สายฟ้ามาแล้วครับ แรงพอสมควรเลยนะครับตอนนี้ นะครับ เป็นพายุสายฟ้ากับเจอพายุทองคำนะครับผม เอาเกือบตกนะครับเกือบตกนะครับ เกือบโชว์สิ่งที่ไม่น่าจะโชว์แล้วนะครับ เอาเวกแล้วนะครับ มาแค่185เองนะครับแรงขนาดนี้แล้วนะครับ ใครอย่าลืมมาเอาเวกนะครับ สามารถโจมตีกลางอากาศได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับมันอยู่ข้างบนเราก็ตีได้นะครับ ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับผม ไม่ยากนะครับได้มาอีก1,000 Raidium นะครับผมโอ้โหครับเห็นไหม Raidium เราก็สามารถหาได้นะครับ กดกากบาทนะครับอย่ากดปิดนะครับ skill ต่อไปคือ skill R นะครับนี่ครับ skill พุ่งนะครับถ้าเรา awake จะเป็นยังไงนะครับเราก็มาคุยนะครับ ปลุกพลัง skill R นะครับ 2,000 นะครับ 2,000 Raidium นะครับก็คือเราต้องหา Raidium จากลงการลง raid ก่อนนะครับดีที่สุดพอลง raid รอบหนึ่งจะได้ 4,000 นะครับผม ลง raid รอบหนึ่งจะได้ 4,000 นะครับเรามาปลุกพลังกันดีกว่า ปลุกพลังแล้วนะครับก็มาดูนะครับเป็นไง skill R อ้าว เดี๋ยวรอ relay ก่อนครับ นี่ครับกลายเป็นยิงสายฟ้านะครับ เห็นครับปรับใหม่จากพุ่งนะครับกลายเป็นยิงสายฟ้านะครับ เป็นไงครับถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับ เป็นไงครับ กับการ awake สายฟ้านะครับ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับถ้ามีการอัปเดตอะไรใหม่นะครับเดี๋ยวสามารถไปดูข้อมูลใต้คลิปได้นะครับเท่าที่มีให้นะครับ เอาละครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ